มาค่ะ FC แม่เพ็ญกลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องอีกครั้งนะคะ ของวันที่ 22 ตุลาคม 2568 คลิปนี้แม่เพ็ญจะพา FC ทางช่องมาตามเอาแนวทางฮานอยของสี่สำนักนะคะ เพราะว่าตอนนี้ 5 โมง 6 โมงแล้วเนาะ ของตาปากน้ำโพยังบ่มาเลยเนาะค่ะ ตาไปไสหรือตาบ่สำบายบ่ กะบ่เห็นเพิ่นอ่านไลน์แม่เพ็ญเทื่อเนาะค่ะ กะเอาไว้ก่อนเนาะ ถ้าว่าเห็นเพิ่นส่งมา บางทีบ่ได้ลงคลิปก็จะได้ลงในกลุ่มให้จั่งซี้นะเนาะ ทั้งลาวทั้งฮานอยเนาะ ของเพิ่นยังบ่ได้มาเด้อจ้ะ <coughs> ถ้าเพิ่นพาลูกพาหลานไปหาหมอก็ขอให้หายเร็วๆนะคะ หรือว่าตาเพิ่นมักออกไปหา ออกเรือหาปลานะคะ ตาเพิ่นมักออกเรือหาปลา บางเทื่อก็บ่มีสัญญาณ บางเทื่อก็เน็ตหมดจั่งซี้นะเนาะ ก็เลยอาจจะเป็นอุปสรรคให้เฮาในการส่งแนวทางให้กันนะคะ ผู้ใดที่อยู่ใกล้ หรือว่าอยู่ใกล้ๆตาปากน้ำโพเนาะค่ะ ก็เข้าไปเยี่ยมไปให้กำลังใจเพิ่นได้เด้อ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้เนาะค่ะ สำหรับแม่เพ็ญก็อยู่ไกลนะคะ ช่วงนี้แม่เพ็ญก็ยุ่งๆยากๆอยู่เนาะค่ะ FC <laughs> อ่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่องมาเบิ่งผลงานแต่ละสำนักเมื่อวานนี้นะคะ ผลฮานอย นอยพิเศษบนออก 959 ล่างออก 54 ส่วนผลฮานอยปกติบนออก 081 ล่างออก 97 แล้วก็ผลฮานอย VIP บนออก 286 ล่างออก 76 นะคะ เสียดายเนาะ บ่ได้มา แม่เพ็ญบ่ได้ลงคลิปให้บู๊ คันบ่ายกว่าๆ บ่าย 2 บ่าย 3 แม่เพ็ญก็บ่ฮู้เทื่อเนาะ บ่แน่ใจ บางเทื่อแม่เพ็ญได้ออกไปทางนอก บ่ได้เฮ็ดคลิปจั่งซี้นะ เบิ่งของตาปากน้ำโพฮานอยแยกเมื่อวานนี้วิ่งรูดมา 1 ฮานอย มานอยปกติจับคู่ให้บ่เข้านะคะ ของเขาฝากมาวิ่งรูดมา 1 ฮานอย มานอยสุดท้ายนะคะ ก็คือนอย VIP จับคู่ให้เข้าอยู่ที่ 68 เลขออก 86 บนนะคะ 1 ฮานอย ส่วนฮานอยรวมของตาวิ่งรูดเข้าทั้งสองตัว จับคู่เข้าที่ 86 ตรงๆบนของฮานอย VIP เนาะ น้องเพชรนำโชควิ่งรูดเด่น 7 เม็ดเดียว 7 มา 1 ฮานอย มา 2 ฮานอยเนาะ 7 เนาะ มา 7 มา 97 กับ 76 นะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ ของพ่อหมอดูเลขเด็ด 1 กับ 2 มาที่ 1 เมื่อวานนี้จับคู่ให้เข้าอยู่ 1 ฮานอยนะคะ ให้มา 18 เลขออก 81 บนของฮานอยปกตินะคะ ส่วนสุดใจพารวยวิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 4 มาที่ 4 นะคะ จับคู่ให้บ่เข้า ส่วนของแม่ริ้วพารวยเมื่อวานนี้วิ่งรูดเด่น 8 กับ 4 8 มา 4 มา จับคู่ให้เข้าอยู่ 2 ฮานอยเนาะ ก็คือมาที่ 45 เลขออก 54 ล่างของฮานอยพิเศษ แล้วก็ชุดเน้นมาที่ 86 ก็ออก 86 บนของฮานอย VIP เข้าตรงๆ นะคะ ของแม่ริ้วเข้า 2 ฮานอยเมื่อวานนี้ เรามาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 22 ตุลาคม 2568 กันต่อเลยเนาะค่ะ มา ตัวเลขแนวทางฮานอยรวมของน้องเพชรนำโชควันนี้ วิ่งรูดบนล่างเด่น 1 เม็ดเดียวนะคะ เพิ่นจับคู่ให้มี 13 15 18 16 12 10 แล้วก็ 03 73 63 วันนี้วงกลมให้สามคู่ก็คือวงกลมที่ 13 16 และ 10 นะคะ ส่วนสามตัวบน 710 116 358 แล้วก็ 620 นะคะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของน้องเพชรนำโชคนะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะของน้องเพชรนำโชค จับคู่ให้บ่เข้า วิ่งรูดมาอยู่ 2 ฮานอยเนาะ มาฮานอยปกติกับฮานอย VIP สำหรับวันนี้น้องเพชรนำโชคให้วิ่งรูดเด่น 1 เม็ดเดียวค่ะ จับคู่มี 13 15 18 16 12 10 03 73 63 วันนี้ก็วงกลมให้สามคู่ เน้นที่ 13 16 และ 10 ส่วนชุดสามตัวบน 710 116 358 แล้วก็ 620 นะคะ <coughs> เราก็มาเอาตัวเลขแนวทางของแม่ริ้วพารวยกันต่อนะคะ ส่วนตัวเลขแนวทางของแม่ริ้วพารวย วันนี้ให้วิ่งรูดบนล่างมา 9 กับ 6 จับคู่ชุดเด่นหรือชุดเน้นนั่นก็คือ 56 59 69 60 90 ส่วนชุดรอง 54 49 51 91 00 เบอร์โทรติดต่อหาแม่ริ้วนะคะ 0804392186 ผู้ใดสนใจอยากจะดูดวง ปรึกษาเรื่องการงานการเงิน หรือว่าผู้ใดที่อยากจะช่วยแม่ทางอื่นเป็นวัตถุ มาม่าอาหารแห้งจั่งซี้ ข้าวสารอาหารแห้งจั่งซี้ ก็ติดต่อหาแม่โดยตรงเลยเด้อค่ะเนาะ ก็เบอร์นี่แหละ <coughs> 0804392186 นะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยคนแก่ ช่วยคนพิการ ได้บุญเยอะนะคะ FC เนาะ อ่ะ ส่วนเมื่อวานนะคะ ของแม่ก็วิ่งรูด 8 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัว จับคู่เข้าสองฮานอยก็คือ 4554 มานอยพิเศษ และ 86 มานอย VIP หนึ่งฮานอยเนาะ แคปหน้าจอของน้องเพชรนำโชค แล้วก็ของแม่ริ้วพารวยนะคะ ฮานอยรวมวันนี้ ส่วนของตาปากน้ำโพนั้นไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะคะ FC ต้องรอลุ้นกันนำกันนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ เข้ามาเอาตัวเลขแนวทางของสุดใจพารวยนะคะ ฮานอยรวมของสุดใจพารวยวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 0 รอง 7 จับคู่ชุดเน้น 04 03 09 ชุดรอง 74 73 และ 79 นะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะ สุดใจพารวยก็ให้มาวิ่งรูดบนล่างเด่น 2 รอง 4 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรอง 4 จับคู่ให้บ่เข้าเมื่อวานนี้ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 0 รอง 7 จับคู่ชุดเน้น 04 03 09 ชุดรอง 74 73 และ 79 นะคะ อ่ะ สุดท้ายมาปิดคลิปด้วยของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ แม่เพ็ญก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะคะ แต่ว่าเอามาย้ำเน้นให้ FC ทางช่องเพิ่มเติมนะคะ เผื่อว่า FC บ่เห็น สำหรับฮานอยวันนี้ของพ่อหมอดูเลขเด็ดวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 7 กับ 8 จับคู่ชุด 2 ตัวบนล่าง 71 72 74 81 82 84 เบอร์โทรติดต่อนะคะ 0988608841 ผู้ใดอยากได้เลขฮานอยนะคะ โค้งสุดท้าย นอยปกติกับฮานอย VIP นะคะ ก็โทรหาพ่อได้โดยตรงเลยเด้อค่ะเนาะ แล้วก็เลขลาวโค้งสุดท้ายใกล้หลังจากฮานอยออกหมดแล้วเนาะ ผู้ใดอยากได้ก็โทรไปหาพ่อค่ะ นะคะ อ่ะ ส่วนเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ของพ่อก็เข้าดูอยู่เหมือนเดิมนะคะ วิ่งรูดมาหนึ่งตัว จับคู่เข้าหนึ่งฮานอย ให้ 18 เลขออก 81 บนของฮานอยปกติ สำหรับวันนี้พ่อก็ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 7 กับ 8 บนล่างชุด 2 ตัว 71 72 74 81 82 84 นะคะ นะคะ เบอร์โทรติดต่อเนาะ ผู้ใดอยากจะแก้ดวงกับพ่อหมอดูเลขเด็ดก็โทรไปคุยได้เนาะ สำหรับเรื่องแก้ดวงแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ผู้ใดเชื่อกะโทรหาพ่อปรึกษา ผู้ใดบ่เชื่อกะบ่ต้องโทรนะคะ บ่ได้บังคับเนาะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ส่วนของตาปากน้ำโพรอก่อนนะคะ จะได้หรือบ่ได้ เฮามาลุ้นกันนะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขออวยพรให้เอฟซีทางช่องโชคดีกันทุกท่านทุกคน ทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมานำเสนอแนวทางลาวพัฒนากันต่อนะคะ จะมีของสำนักใดแน่ อาจารย์ใดแน่ ก็ไปเบิ่งนำกันเนาะ สวัสดีค่ะ